สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Corazon นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ปืน Vector ของ Blue Box นะครับผม skin ปืนนี้เป็น skin ปืนที่แจกฟรีนะเป็น skin ปืนที่ฟรีนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็สามารถเข้ามาเก็บสะสมได้นะครับผมนี่ skin นี้เลยอัตราการยิงหนึ่งความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะครับผม skin นี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเป็น skin ฟรีที่ดีมากเลยนะแนะนำให้น้องๆเก็บไว้นะครับผมซึ่ง stat ที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะเล่นให้ดูในเกมนะครับผมว่ามันดียังไงนะ ซึ่งคิดคู่ stat ที่ให้มาก็ถือว่าโกงมากนะอัตรายิงเหนือพึ่งปกติตัวปืนเนี่ยก็ยิงเร็วอยู่แล้วนะครับผมโอเคหากใครพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก่อนที่จะเราจะไปรับชมกันนะ แล้วก็ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับผมคลิปนี้เราก็จะกด rank นะครับผม rank สี่ วี สี่ นะในรหัสหลักนะครับผม rank กอนพิง rank ของพี่อยู่ที่เก้าสิบหกดาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมได้เลยนะครับ
The true clash is upcoming
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้ห้องเป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
between me and Horizon.
อืมคิดคู่คิดคู่เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มีนะครับผมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ในนี้นะ ใช้เหรียญบูย่าในการสลับปืนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอนะครับคิดคู่ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็เล่นปืนอื่นไปก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็สุ่มมาเจอมากับเพื่อนสามคนนะครับผมไม่ใช่เพื่อนผมนะเพื่อนในเช็ดโลกนะครับผม
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
แต่ผมไม่ได้สุ่มเช็ดโลกนะ <laughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผมมาคนเดียวนะครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอเค น่าจะอยู่ตรงกลางหมดเลยนะครับผมนั่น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  เห็นไหม โอเคร่วงไปหนึ่งครับ เราวิ่งเข้าไปไม่ได้นะ วิ่งเข้าไปนี่โดนมามาแล้วตัวนึง แรกนะครับผม ตอนนี้
First blood.
โอ้ย ดีนะที่เราแลกกับเขาได้เอ้ยเพื่อนสู้ๆครับ เอ้ยเอ้ยโดนหัวเพื่อน
Double kill.
เรียบร้อย สกอร์เราต้องโดนนำมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับตอนนี้ อ่าตอนนี้พี่เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับคลิปก่อนๆที่บอกไปนะว่าทำงานประจำด้วยนะครับผมกว่าจะเลิกงานก็ดึกแล้วเนาะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเล่นเกมด้วยเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังมีเวลาหาคลิปอะไรให้น้องๆได้ดูนะครับผมใครที่เข้ามาดูพี่ครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมซึ่งมันเป็นกำลังใจเล็กๆในการตัดคลิปของพี่นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รอดูคลิปอยู่ตลอดนะครับ โอเคไปไปกันต่อ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ขวามือตัวหนึ่งครับ ด้านหลังตัวหนึ่งขวามือเห็นไหมเห็นไหม อ่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาเอาวางไอ้วอลแบบนี้ กระโดดยิงเลย ร่วงหนึ่งครับ
Nice.
รู้สึกว่าด้านซ้ายจะมีตัวหนึ่งนะครับ
First blood.
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย ที่นั่นนั่นนั่น เราเปิดเขาเราอาจจะโดนส่วนหัวมันก็ได้นะครับ เฮ้ย ตั้งไงวะตั้งไงวะ หัวแตกแน่เลยถ้าผมสวนเขาอะ เฮ้ย โอ้ย พูดยังไม่ตัดหลักการเลย วันนี้จะได้รีวิวคิดคู่ไหมเนี่ย โอเคเพื่อนสู้ๆครับ
ไปตรงนั้น
โอเคตอนนี้สามต่อสองนะ น้องสาวน้องสาวสาวน้องสาวยิงมั่นขวามือครับ ไม่โดนเลยเรียบร้อยน้องสาว เพื่อนมันอยู่ข้างบนครับ ทั้งข้างบนฝั่งเขาแล้วก็ข้างบนฝั่งเราเลยนะโอ้เพื่อนข้างบนร่วงไปแล้ว เพื่อนสู้ๆครับ
Double kill.
นี่นี่มาดิมาดิมาดิ อ่า
Triple kill.
ตัวนี้ตัวนี้เล่นเก่งนะครับผม ฝั่งเขาคนนี้เล่นเก่งมาก ฝีมือพี่ก็จะ drop ลงหน่อยนะ ตอนนี้เราก็ได้มาคิวเดียวเองนะ เอ้ยเจอคิดคู่แล้วซื้อมาเลย เดี๋ยวน้องๆคอยดูนะว่าอัตราการยิงเหนือของคิดคู่มันจะรัวมากแค่ไหนซึ่งหากใครยังไม่มีนะแนะนำให้เก็บไว้นะครับผม skin นี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะ ก็ถือว่าเป็น skin ฟรีที่ดีมากเลยนะ นานๆที่จะมี skin ฟรีดีๆมาให้เราใช้เนาะแนะนำให้เก็บสะสมไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆใกล้
ข้างล่างสองตัวสามตัวไหมนะนี่ โอ้โอ้โหไม่เจ็บ ขวามือครับ ร่วงหนึ่งครับเห็นไหม ร่วงเร็วมาก
First blood.
เฮ้ยโอ้โหไอ้ สองตัวไอ้โอ้โหไม่มีอะไร แห้งเลย ไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเพื่อนยิงร่วงไปหนึ่งครับ สองสองครับตอนนี้ เฮ้ยเพื่อนมันจุบเพื่อนกันอยู่ เฮ้ยมันจุบเพื่อนอยู่ เฮ้ยเอาเรียบร้อย มันวิ่งไปหาเพื่อนแล้วนะ
Double kill.
ตอนนี้ก็โดนนำสามต่อศูนย์นะครับผมไม่แน่เกมนี้เราอาจจะแพ้เลยก็ได้นะ skin คิดคู่เพิ่งได้รีวิวแค่นิดเดียวเอง โอเคมาไม่เป็นไรนะครับผมเล่นเท่าที่ได้นะ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมเกมนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นตลอดนะครับผมอาทิตย์หนึ่งได้เล่นแค่วันเดียวนะ พี่ก็ไม่ได้เล่นอยู่ตลอดนะครับ โอ้ ไม่เป็นไรเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะหย่อนระเบิดไปหน้าต่างเนาะไม่รู้โดนไหมนะ ไปเลยสแกนให้เพื่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
คว้างระเบิดไปแล้ว
ใกล้ๆ
ไม่มีตัวมีตัววิ่งมานะแต่เราโยนเร็วเกินไปนะครับ เฮ้ยเพื่อนยิงน้องไปหนึ่งครับด้านบนตัวนึง
First blood.
ขึ้นไหมขึ้นไหม เฮ้ยมีซองชาร์จนะครับซองชาร์จน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ
พบศัตรูแล้ว
โอเคนั่นหน้าตัวหนึ่งครับ รุด อืมร่วงเร็วมากนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นความแตกต่างไหม เป็นอะไรที่รัวมากนะ skin ฟรีแต่ดีแนะนำให้เก็บนะครับเฮ้ยซองชาร์จอู้เจ็บเจ็บอือหือ แรงมากเลยซองชาร์จช่วยด้วยครับ เพื่อน support ดีมากนะ
ขอบคุณนะ
โอเคตอนนี้หนึ่งสี่ฝั่งนู้นน่าจะไม่รอดนะครับผม โอเคเกมนี้เราเราน่าจะไม่โดนปิดก่อนนะ เฮ้ยเขาลงมาข้างล่างมั้ยน่ะ น่าจะข้างล่างนะครับ อ่าโอเคลงมาด้านล่างแล้ว
ใกล้
เฮ้ยนี่นี่นี่อือโอ้โหไม่โดน โอเคเพื่อนเก็บไปได้นะครับ
ขอบคุณนะ
โอเคสกอร์ก็หนึ่งต่อสามนะครับผมตอนนี้ ทีมเราเริ่มตีเข้ามาแล้วนะ เริ่มตีคู่มาแล้ว ปกติคิดคู่พี่จะไม่เล่นนะ ซึ่งเมื่อก่อนอะตอนที่เข้ามาแรกๆอะพี่ก็เล่นบ่อยนะครับผมแต่ช่วงนี้มันโดน nerf ไปเยอะนะ
ของอยู่นี่
มันโดนปรับเปลี่ยนมาเยอะก็เลยไม่ได้เล่นนะครับช่วงนี้
ของอยู่นี่
แต่ช่วงนี้ได้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
แต่ช่วงนี้ได้ skin มาฟรีก็ถือว่าโอเคนะ skin นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยน่าจะเล่นบ่อยขึ้นนะครับ เฮ้ยตัวระเบิดครับเจ็บครับตัวนั้น
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อุ้ยเพื่อนมากระจุกที่เดียวหมดเลย
ขอปืนหน่อย
โอเคด้านหน้าครับ อยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตรงกลางตัวหนึ่งนะ เห็นไหมไหมเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งขวามือตัวหนึ่งครับ เฮ้ยเพื่อนระวังครับ ระยะไกลเกินนะครับผมซึ่งระยะกลางๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ ร่วงนะครับผมเห็นเป็นไง ถือว่าโอเคไหม โอเคมากโอ้ยหลังไอ้ โดนเข้าหลังอีกแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นความรัวของคิดคู่ไหมอ้าวเพื่อนเป็นไรยืนเคารพธงชาติหรือไง <laughs> อยู่ๆก็ยืนนิ่งน่าจะยืนเคารพธงชาติเนาะ หรือว่าเขายังกำลังยืนดูเราอยู่ว่า
ขอของหน่อย
เราตายหรือยังเอ่ย เขาน่าจะเช็ค เช็คระบบหายใจของเราเนาะว่าเราตายหรือยัง โอเคเพื่อนสู้ๆครับ ผมมั่นใจว่าเพื่อนเก็บได้แน่นอน เฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
อุ้ย ซ้ายมือเพื่อนสู้ๆครับ เราเป็นกำลังใจให้เขานะ ถ้าเกมนี้เพื่อนแพ้เราจบเลยนะครับผม โอเคอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะเมื่อกี้เขาวิ่งซ้ายเนาะ เฮ้ยยังไงเพื่อน จังหวะนี้โดดไปตุ๊กตุ๊ก
Triple kill.
เรียบร้อย เพื่อนเราก็เก็บมาได้อย่างสวยงามนะครับผม สกอร์ก็ตีตื้นเข้ามาสามต่อสองแล้วนะ เราก็เหมือนเดิมนะครับคิดคู่เหมือนเดิมนะครับผมจัดมา เอาเกราะมาด้วยนี่นี่ซื้อซื้อนี่
ขอของหน่อย
โอเค ไปเลย นี่ถ้าเอา skill เกี่ยวกับพวกอัตราการยิงมาแล้วก็บวกไคลอส
คุณนะ
skill ของอะไรเขาเรียกตัวอะไรนะของ อะไร อะไรครับเพื่อนเพื่อนเปิดไมค์นะเมื่อกี้
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ซ้ายมือนะครับผมมีซ้ายมือตัวหนึ่งที่เกิดตัวหนึ่งนะ ซ้ายมือน่าจะบุกเร็วนะเดี๋ยวเราดักนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 มากนะ เจ็บมากเลยอย่าหย่อนระเบิดไป ฟางระเบิดไปแล้วเอ้ยไม่บุกมา ว้าย พี่ก็จะอ้าย เรียบร้อยไอ้วอลไม่ วางไอ้วอลผิดนะครับผมเมื่อกี้วางไปวาง ไปวางปิด อ่ะ ถ้าใครได้แล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมแนะนำนะครับผมว่าเป็น skin ฟรีแต่ดีนะแนะนำให้เก็บไว้นะครับผม โอเค ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะลงคลิปหน้าเราจะเป็นคลิปที่น้องก้องภพขอมานะครับผม
ทางนี้
skill สายอึดนะ คลิปหน้าสายอึดที่น้องก้องภพขอมาตามนั้นเลยนะครับผมประมาณสักสองสามวันนะครับผมเดี๋ยวจะอัดคลิปให้นะ ซึ่งเมื่อวาน คลิปอะคลิปก่อนหน้านี้คลิปของน้องก้องภพอะพี่อัดไว้แล้วนะแต่ไอคาวของ iOS อะ มันลบไปหมดเลยมันหายไปหมดเลยซึ่งคลิปของน้องก้องภพอะพี่เหลือแค่ตัดอย่างเดียวแล้วนะซึ่งเท่ากับว่าพี่ต้องมาอัดใหม่นะครับผม ต้องอัดใหม่เหมือนเดิมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวพี่อัดให้นะ เดี๋ยวประมาณสักสองสามวันนะครับผมน้องก้องภพนะครับ เดี๋ยวพี่จะลงให้อาจจะลงให้อีกทีหนึ่งวันเสาร์นะครับผมคลิปใหญ่นะคลิปที่น้องก้องภพเขาขอเซต skill อื่นนะ โอเคเดี๋ยวสุ่มเช็ดโลกไว้ด้วยนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เฮ้ยด้านหน้าตัวหนึ่ง เห็นไหมเห็นไหมปาระเบิดไป ขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ย ปาระเบิดย้ำไป เอาร่วงหน้าตัวหนึ่งครับ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอเค ร่วงหนึ่งแล้วครับเฮ้ยเพื่อนเข้า ซ้ายมือตัวหนึ่งครับหน้าตัวหนึ่ง
First blood.
เฮ้ย ไอตัวนี้เดี๋ยว
รู้แล้ว
วางไว้วอลปิดหน้าต่างดีกว่า นี่อย่าให้เขายิงนะ ให้เขาวิ่งมาเดินลงล่างนะ ให้เขาลงล่างมาได้ เราก็จะเข้าไปชิดได้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเหลือฝั่งนู้นตัวหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไว้นะ โอเคน็อกแล้วนะครับผมมา นายมาเจอกับคิดคู่เราหน่อยเป็นไง โอเค
Double kill.
เรียบร้อยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skin Vector skin ฟรีนะจาก Blue Box นะครับผมที่เขา collab กับ Blue Box เนาะไม่ใช่จาก Blue Box skin ฟรีนะครับผมที่ จี เอ็ม เอามาแจกนะ แนะนำให้เก็บไว้นะครับผมเป็น skin ที่ดีมากนะสำหรับพี่นะเป็น skin ที่ดีมากนะเพราะว่าพี่ไม่มี skin ปืนนะ สำหรับ Vector พี่ไม่มีนะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเล่นนะแต่ได้ skin นี้มาก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมหากใครดูมาจนถึงตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคนะครับผมหากคนดูอยากให้พี่ทำอะไรอยากให้พี่เล่นเซตไหนเล่นปืนอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมคลิปหน้าเราไว้เจอกับคลิปตามคำขอเหมือนเดิมนะคลิปตามคำขอที่คนดูขอมานะครับผมซึ่งเป็นเซต skill สายอึดนะส่วนคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ